ก็อย่าง Health Saver นะคะ ค่าห้องที่ สามพัน บาท ถ้านอน ไอ ซี ยู ให้ หก เท่าก็คือคืนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นาน หนึ่ง ปีหรือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ในหมวดที่สอง ค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัย ค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิต ค่าส่วนประกอบของโลหิต และค่าบริการทางการพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ ค่ายา และค่าเวชภัณฑ์ สิ้นเปลืองเวชภัณฑ์ หนึ่ง ค่ายากลับบ้านที่ไม่เกิน เจ็ด วัน แต่จำกัดที่ ห้าพัน บาทต่อการแอดมิด หนึ่ง ครั้งนะคะ หมวดที่สองเนี่ยก็เบิกได้ที่ สี่หมื่น บาท ถ้าค่าห้องที่ สามพัน นะคะ หมวดที่สามมีค่าประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ เบิกได้ต่อโรคนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็คือ หนึ่ง ปี จ่ายให้ตามจริง แต่ไม่เกินวงเงินที่ สี่แสน บาทนะคะ หมวดที่สี่ค่ะ ค่ารักษาพยาบาลจากการผ่าตัดนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับพวกสารอาหารทางหลอดเลือดอะไรก็ตามที่ใช้เกี่ยวกับการผ่าตัดครั้งนั้น รวมถึงการส่องกล้องก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดเหมือนกัน ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเป็นการส่องกล้องนะคะ ก็จะเหมาจ่ายให้ตามจริง ก็คือไม่เกินวงเงินที่ สี่แสน บาท ต่อโรคนั้นนะคะ หมวดที่หกนะคะ ค่าบริการทางการแพทย์นะคะ ก่อนและหลังเข้ารักษาในโรงพยาบาล สามสิบ วันค่ะ เหมาจ่ายตามจริง ตรงนี้จะเบิกได้เฉพาะค่าเอ็กซเรย์ ค่าแลบ แต่ค่าหมอค่ายาเบิกไม่ได้นะคะ มีค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกหลังจากการนอนโรงพยาบาล ตัวนี้จะเหมาจ่ายให้ตามจริง จำกัดแค่สองครั้งต่อการป่วยครั้งใดครั้งหนึ่ง หมวดที่เจ็ดนะคะ ค่ารักษาพยาบาลบาดเจ็บกรณีผู้ป่วยนอกจากอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ก็จำกัดอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ เบิกได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่คุ้มครองกรณีค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังเข้าพักรักษาตัวโรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอนัดมากายภาพบำบัดอะไรพวกนี้จะไม่จ่ายนะ หมวดที่เก้า ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษาโรคไตวายเรื้อรังโดยการล้างไต ต่อรอบปีกรมธรรม์ก็ไม่เกินวงเงินที่ สี่แสน นะคะ หมวดที่สิบ ค่าบำบัดรักษาเนื้องอกมะเร็ง รังสีรักษา รังสีร่วมรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ต่อรอบปีกรมธรรม์ก็ให้ที่ สี่แสน บาทนะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดโรคมะเร็ง ให้เคมีบำบัดก็อยู่ในวงเงินที่ สี่แสน ต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินก็เหมาจ่ายให้ตามจริงแต่ไม่เกินวงเงิน สี่แสน นะคะ ถ้ามีการผ่าตัดเล็ก เช่น ลอกต้อเนื้อนะคะ สะกิดฝี สะกิดต่อมไขมัน พวกนี้นะคะ ก็จะเบิกได้ที่ สองหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ ถ้าเลือกที่แผนค่าห้อง สามพัน ค่ะ หมวดที่สาม หมวดใหญ่เนี่ยนะคะ ค่าห้อง สามพัน เนี่ยค่ะ จะมีคุ้มครองกรณี โอ พี ดี คนไข้นอกให้ หนึ่งพัน บาทต่อครั้งสูงสุดที่ สามสิบ ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ ผลประโยชน์ความคุ้มครองกรณีโรคร้ายแรงนะคะ ก็จะคุ้มครองให้ สอง เท่า เช่นค่ายาก็เป็น สี่หมื่น ค่าผ่าตัดก็เป็น แปดแสน นะคะ ตัวอย่างนะคะ นอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลาม ซื้อแผนที่ ห้าแสน บาทนะคะ เข้านอนโรงพยาบาลภายใน หกสิบ วัน จะเบิกได้ที่ว่าดับเบิลนะคะ สองเท่า คือหมวดที่สองค่ะ ในหมวดของค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดนะคะ อยู่ที่วงเงินจาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน หมวดที่ สาม ถึง หก นะคะ ก็คือหมวดผ่าตัดแล้วก็หมวดค่าแพทย์จะเหมาจ่ายให้ตามจริงนะคะ วงเงิน ห้าแสน ก็เป็น หนึ่ง ล้านนะคะ หมวดที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ก็เป็นดับเบิลให้จาก ห้าแสน เป็น หนึ่ง ล้าน ก็จะมีพวกรังสีรักษาพวกเคมีบำบัด พวกค่าล้างไตต่างๆนะคะ ในวงเงินที่ ห้าแสน บาทต่อรอบปีกรมธรรม์ แต่เราจะเพิ่มให้เป็น หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ ส่วนของหมวดที่สอง แล้วก็หมวดที่สามถึงหกนี้นะคะ จะให้ต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ตัวอย่างนะคะ หก โรคร้ายแรงค่ะ ที่ได้รับความคุ้มครองนะคะ สอง เท่าค่ะ หนึ่ง มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะคะ สอง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน สาม การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ สี่ โรคมะเร็งระยะลุกลาม ห้า การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก หก การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา คุ้มครองนะคะ หนึ่ง การเจ็บป่วยหลังจากที่กรมธรรม์อนุมัติแล้วนะคะ ครบ สามสิบ วันแล้วค่ะ สอง นะคะ นับหลังจากอนุมัติแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันกรณี หนึ่ง โรคไส้เลื่อนทุกชนิด สอง ต้อเนื้อหรือต้อกระจก สาม การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ สี่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ อันนี้ก็คือต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือ สี่ เดือนนั่นเองนะคะ ถึงจะเบิกได้ค่ะ ก็ไม่คุ้มครองนะคะ หนึ่ง ภาวะความผิดปกติที่เกิดมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ สอง การตรวจรักษาหรือผ่าตัดเพื่อเสริมสวย หรือแก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณ สาม การตั้งครรภ์แท้งบุตร ทำแท้งการคลอดบุตร โรคแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ หรือภาวะมีบุตรยาก การทำหมันหรือคุมกำเนิดนะคะ ตรงนี้จะไม่คุ้มครองให้นะคะ ใครทำให้คุณท้องก็ต้องไปเบิกกับคนนั้นนะคะ อายุรับประกันก็คือตั้งแต่ สิบห้า วันถึง เจ็ดสิบห้า ปี ต่ออายุได้ถึง เก้าสิบแปด ปีเลยนะคะ คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ แต่อายุที่ซื้อได้คือไม่เกินอายุ เจ็ดสิบห้า นะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามที่รัฐบาลประกาศก็คือไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ในส่วนของสัญญาประกันสุขภาพค่ะ